สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ตื่นมาช่วงเช้านะครับ เราก็ได้มา พบ มาเจอกับ น้องๆนะครับ ที่เขาขยันมากเลยครับ เขา ตื่นมาที่จะมาช่วยพี่ เฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ยหายแล้วครับ โอ้โหแต่ละคนพูดถึงหายเลยครับ มี ประตูบัวหลวงนะฮะ เอ๊ะตะกี้สิทธิ์อยู่ไหนเนาะ มันสิทธิ์จะหายฟิว และนี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับก็คือ ช่วงเช้าวันนี้อากาศดีมากครับ เมื่อวานก็ทำความ สะอาด โรงช้างไปนะ สะอาดไหมครับ ฝีมือผมล้วนๆเลยครับ ผมคือคนถ่ายนะฮะ วันนี้ก็จะอาบน้ำปะแป้งให้ เรา บัวบาน กับชื่นใจ บัวของเรานะครับ หมุนปุ้ยเลยฮะ จะเลือกเอาที่ง่ายๆเข้ามาก่อนก็คือเอา คุณแม่ไพรครับเข้ามาก่อน แล้วก็ ต่อด้วย แม่หญิงชื่นนี่ก็บัวครับ เอามาเป็นตัว หลักก่อน ให้สิทธิ์เสก เดี๋ยวผมจะ เอา โซ่เอาอะไรมาไว้ เพราะว่า ถ้าเราไม่ผูกไว้นะครับกับเสานี่นะ เดิน ไปเดินมานี่เละตุ้มเป๊ะแน่ครับเช่นบัวบานนี่ เอาละเปิดศักราชเปิดงานแน่ครับ เลยต้องหาอะไรมาผูกไว้ครับ ลูกชายของเรา งานี่ เละตุ้มเป๊ะเลยฮะ ตื่นเช้ามาแบบ งงงงวย ส่วนชื่อนี่เดินจงกรมทั้งวันครับ โยนโยน นี่ครับบรรยากาศ พายุวันนี้วันที่ 20 นะครับ เขาว่าบางคนว่ามาถึง 21 22 ก็ รอดูว่าตอนนี้หัวพายุ ไปถึงไหนแล้ว นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหัวพายุไปถึงไหนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องหาเชือก ผูก พวก เขาไว้ก่อนครับ เห็นแล้วครับ มีแต่สมขี้ดื้อเลยนะ เดี๋ยวเรามาดู น้องสิทธิ์กับ น้องเสกครับ ว่ามีความพร้อม ในระดับไหน โอ้โห ตื่นเช้ามา อันนี้ไปตามมานะครับนี่พูดผิดอุ้ยเสียเลย น้องเข้ามาเอง ใช่ไหม
ครับ
นายปลุกมาแล้วไม้ตีขึ้นมาเลยครับ ตื่นมาก็กินเลยครับ
บักบกครับ
บักบก
กระบัก
นี่คือบักบกนะครับ
กระบักในน้ำครับ บักในน้ำ
ได้บักในน้ำ
อ๋อบักบก
นอนอยู่บนบก รู้จักคิดนะบักในน้ำบักบก วันนี้คุณจะเอาตัวไหนเข้าก่อนให้เลือก
เอาขึ้นเอาเจ๊เข้าก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับครับผมจะตามใจคุณครับ
ครับ
ผมจะเป็นมือกล้องที่ดีครับ
ครับ
ทำงานเสร็จไปไหนต่อวันนี้
ก็ น่าจะเลี้ยงควายครับ
ไม่เลี้ยงช้างแล้ววันนี้
เลี้ยงอยู่ครับ
ฮะ
เลี้ยงอยู่
ให้บอกซิดเดี๋ยวซิด ซิด นี่เร็ว ขอสัมภาษณ์หน่อย ดูกลัวแต่ไม่รอครับ
ไหน
มีผมโอ้โห
มีผมด้วย
ส่งอะไรนะ โอ้โหคนหล่อเนาะ
อะไรครับ
ธรรมดาครับ
ครับผม
ใส่เสื้อไข่ไม่เคยเห็น
ไม่รู้เลยครับ
วันนี้คุณจะขี่หรือเสกขี่ครับเจนเนี่ย
ขี่ไปไหนครับ
ขี่นี่ เอามาล้านเอามาล้าน
ขี่ครับ สี่ครับ
บอกเสก
ครับผม
ไม่ดีครับจูงมา
นะครับ
ทำไมดูสภาพยัง ไม่เฟียงเนียโนเนียอยู่
เพิ่งปีนะครับ
เพิ่งตื่นใครปลุกมาหรือเปล่า
ฮะ
ใครปลุกมาหรือเปล่า
ป่าครับ
เสก คิดว่าให้ลายขี้ไหม ไม่รู้โตตอนไหนครับ มาตอนนั้นยังเป็นเด็กพวกกระเปียกอยู่เลยครับพวกนี้
ครับ
พาเวลาผ่านไปแค่1 ปีครับทำให้ พวกเขา โต เดี๋ยวว่าแต่นี่ครับช้างก็เหมือนกัน เห็นว่ารอดูนะครับผม สวัสดีครับ